สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็จะมาเฮ็ดคลิปนะคะ ตอบคำถามของ เอฟ ซี นะคะ แบบด่วนๆเนาะซึ่งอ่าเมื่อวานเนี่ยมีคนอ่าถามคำถามแม่จ๋าเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าจดทะเบียนสมรสเกี่ยวกับอ่าเลิกกับสามีอีหยังโน่นนี่นั่นแหละเดี๋ยวมื้อนี้นะคะ แม่จ๋าจะมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่าคำถามเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ แล้วก็ข้อมูลการจดทะเบียนการหย่าหรือเอกสารเฮ็ดเรื่องนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ออสเตรียนะคะ แม่จ๋าบ่ค่อยอยากอ่าเฮ็ดคลิปมาเล่านะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยที่เฮาก็บ่ได้เก่งแล้วก็รู้อิหยังขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าในมื้อนี้นะคะอ่า เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะก็เลยแบบว่าแม่จ๋าขอตอบเป็นแบบคร่าวๆนะคะ ตามที่รู้มาเนาะแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจังไหนถ้าเกิดว่ามีใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอิหยังก็สามารถแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ ตอบคำถามซอยกันตอบนะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของเฮานะคะ ได้รู้นะคะก็จะดีนะคะ แม่จ๋าก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครอ่ามีข้อมูลสามารถแบ่งปันเพิ่มเติมกับแม่จ๋าก็ยินดีนะคะ ที่ใต้คลิปเนาะคำถามของ เอฟ ซี นะคะ ที่เพิ่นถามเข้ามานะคะ ข้อหนึ่งเพิ่นถามว่า หญิงขอเลิกแล้วชายต้องรับผิดชอบลูกจนอายุกี่ปีนะคะ อันนี้คำถามที่พี่เพิ่นถามมานะคะ อันนี้คำถามอาจจะแบบบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะ แต่ว่าแม่จ๋าขอเดาว่าถ้าเกิดในกรณีที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ แล้วฝ่ายหญิงเป็นคนขอหย่านะคะ แล้วผู้ชายต้องรับผิดชอบลูกไปจนถึงอายุกี่ปีนะคะ รับผิดชอบลูกจนลูกอายุกี่ปีประมาณนี้นะคะอ่าแม่จ๋าขอเดาว่าเพิ่นน่าจะถามประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาตอบคำถามค่ะ ในกรณีที่อ่าฝ่ายหญิงนะคะ ขอเลิกเนาะแล้วก็ฝ่ายชายนะคะก็ยินยอมแต่โดยดีที่จะเลิกให้เนาะก็ตกลงคุยกันด้วยดีนะคะ ที่นี่อ่าไม่ใช่แต่ฝ่ายชายจะเป็นคนรับผิดชอบส่งเสียลูกแต่ฝ่ายเดียวนะคะ ซึ่งผู้เป็นภรรยาก็ต้องรับผิดชอบส่งเสียลูกด้วยเหมือนกันนะคะ พ่อแม่นะคะจะต้องรับผิดชอบส่งเสียลูกนะคะ จนกว่าลูกจะมีรายได้เป็นของตัวเองอ่าถ้าจำตัวเลขบ่ผิดน่าจะประมาณสัก หนึ่งพัน ยูโรอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าจนกว่าลูกจะเรียนจบแล้วมีงานทำมีรายได้เป็นของตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเด็กที่อยู่ที่นี่ก็จะเริ่มกันอายุที่ สิบหก นะคะ ก็สามารถเรียนด้วยทำงานด้วยมีรายได้เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะก็อายุพื้นฐานนะคะก็คือ สิบหก ปีนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยบางคนนะคะ เขาบ่ประสงค์จะเรียนต่อนะคะ เขาก็ไปทำงานนะคะ มีรายได้ในช่วงอายุ สิบหก ปีนี่แหละนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เด็กบางคนนะคะ ไม่ต้องการทำงานเนาะ ต้องการเรียนต่อกะ เฮาต้องผู้เป็นพ่อแม่นะคะ จะต้องอ่าส่งลูกไปจนถึงประมาณ อ่าบ่แน่ใจว่าเขาจะถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ประมาณนี้แหละ ถ้าแม่จ๋าจำไม่ผิดนะคะ มาตรฐานเขาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนี่แหละ ถ้าเกิดว่าแม่จ๋าเว้ายังผิดกะ ผู้ใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าว่าอยู่ที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ที่นี่นะคะ มันก็บ่ได้สิ้นสุดอยู่ที่อายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าบางเทื่อนะคะ การเรียนนะคะ แต่ละสาขาวิชานะคะ คุณต้องใช้เวลาเรียน สองถึงสาม ปีหรือ สี่ ปีอะไรประมาณนี้ ซึ่งเด็กน่ะก็จะต้องมีอายุเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเด็กประสงค์ที่จะเรียนเพิ่มขึ้นไปอีก คือพ่อแม่ก็จำเป็นที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกไปอีกนะคะ ต้องจ่ายช่วยเหลือเขาไปเรื่อยๆ จนที่เขาจะสิ้นสุดการเรียนของเขาอย่างประมาณนี้นะคะ แต่มันก็มีข้อแม้แยกย่อยไปอีกนะคะ ในกรณีที่เด็กนะบางคนเนาะเขาไม่ต้องการทำงานเลย เขาต้องการเรียนอย่างเดียวนะคะแล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยส่งแล้วก็รับผิดชอบเขาอย่างเดียว แต่ทีเนี้ยบางทีนะ ศาลหรืออย่างเขาจะพิจารณานะคะ ถ้าเกิดว่า คือคุณโตอายุขนาดนี้แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ถ้าคุณอยากเรียนต่อนะคะอ่าเสาร์อาทิตย์คุณก็ต้องไปทำงานบ้างหาอะไรได้บ้าง หรือว่าช่วงปิดเทอมนะคะ คุณต้องหาเงินบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่รอแต่พ่อแต่แม่นะคะ อันนี้คือสามารถแบบว่าศาลสามารถสั่งได้นะ เพราะว่าพ่อแม่บางคนคือไม่ไหวอ่ะ เออ ลูกก็แบบ คือลูกบางคนก็หัวหมอนะคะ เออ นั่นแหละบ่อยากเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ อยากแบบว่าอ้างว่าเรียนเรียนเรียนนู่นนี่นั่นยังประมาณนี้นะ แต่ว่านั่นล่ะ คือแบบกฎหมายอยู่นี่บางเทื่อเขาก็ไม่ได้เอื้ออะไรขนาดนั้นเนาะ คือคุณต้องแบบเขาให้แบบเด็กน้อยนะคะ ฮู้จักซอยตัวเอง ฮู้จักหาเงินหาอิหยังของตัวเองนะคะ นั่นแหละ ดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการประกอบนะคะคำพิจารณาอีกนะคะ ในเรื่องของการส่งเสียดูแลลูกเต้านะคะ อันนี้ก็ผ่านไปนะคะสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งเนาะ ทีนี้มาถึงคำถามข้อที่สองนะคะ พี่เพิ่นถามเขามาว่าเมียที่อยู่ด้วยกันนานนะคะ แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ แล้วจะได้อะไรนะคะ ก็หมายถึงว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเฮาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งเนาะ จะเป็นเวลานานหรือเวลาสั้นแค่ไหนนะคะ อ่าเราก็จะไม่มีสิทธิ์อะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นแค่ boyfriend girlfriend นะคะ ไม่ได้เป็นสามีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่นี่นะคะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าอ่าฝ่ายชายน่ะ ก็สามารถทำสัญญาหรือว่าอ่าร่างอะไรต่างๆพินัยกรรมหรืออะไรต่างๆนะคะ อ่าฝ่ายชายน่ะสามารถเฮ็ดขึ้นมาได้นะคะว่าอ่าหลังจากที่แยกย้ายกันไปหรือว่าอ่าหลังจากที่เสียชีวิตแล้วนะคะเพิ่นจะยกหรือว่าจะให้อิหยังกับอ่าผู้หญิงของเพิ่นนะคะเพิ่นสามารถเขียนบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรได้นะคะ แต่ว่าเราก็บ่สามารถที่จะไปเรียกร้องเอาทรัพย์สมบัติอิหยังของเขาได้นะคะ นอกจากว่าถ้าเกิดระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันนะคะเราก็ อันไหนที่เราซื้อเราหาเราสร้างร่วมกันนะคะเราก็แบบว่าตกลงนะคะแบ่งกันโดยดีสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีรถอยู่คันหนึ่งนะคะอ่าเราอะช่วยกันจ่ายนะคะนู่นนี่นั่นเนาะเสร็จแล้วเวลาอ่าเลิกกันมาเนาะอ่าผู้ใดอยากเอารถนะคะก็เอาไปหรือว่าอยากขายก็คือขายไปก็แบ่งกันอิหยังประมาณนี้แหละหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ใดๆคือคนสองคนต้องตกลงกันเอานะคะ ถ้าอ่าต่างฝ่ายต่างบ่ยินยอมกันนะคะหรือว่าอ่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบ่ยอมนะคะถึงขนาดอ่าฟ้องร้องกันหรือว่าเรื่องของศาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนั้นเราก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะว่าสิ่งที่เราเสียไปกับสิ่งที่เราได้มามันจะคุ้มบ่นะคะแล้วอีกอย่างการใช้เวลานะคะอ่าในการดำเนินเรื่องอิหยังต่างๆน่ะคือแบบว่ามันก็จะแบบค่อนข้างจะใช้เวลานะคะมันจะคุ้มบ่อิหยังต่างๆนะคะคือเราก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แล้วมาถึงคำถามข้อต่อมานะคะพี่เพิ่นถามเข้ามาว่าอ่า ทรัพย์สินต่างๆนะคะที่อ่าฝ่ายชายน่ะมีอยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสกับเรานะคะเราจะไม่มีสิทธิ์ใดๆใช่ไหมนะคะนี่คือคำถามของพี่เพิ่นถามมาเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาตอบวางสินะคะ คำถามข้อนี้นะคะแม่จ๋าคิดว่าอ่าคำตอบนะคะจะเหมือนเมืองไทยเฮานะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายชายนะคะเขามีทรัพย์สินสมบัติอหย่างอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะก่อนที่จะมาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับเราคือเราจะไม่มีสิทธิ์ใดๆในสมบัติของเขาที่เขามีอยู่นะคะ เราจะได้เฉพาะสิ่งที่อ่าเราจะมีสิทธิ์เฉพาะในที่อ่าช่วงที่เราแต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็เริ่มหาเริ่มสร้างเริ่มมีนู่นนี่นั่นกันมานั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องแบ่งต้องแชร์ร่วมกันนะคะ ในกรณีที่เราอ่าเลิกลากันไปหรือหย่าขาดกันหรือหยังนะคะคือคนสองคนนะคะที่อยู่นำกันก็ต้องแบบว่าตกลงกันนะคะว่าทรัพย์สินสมบัติต่างๆนานานะคะที่เราหามาที่สร้างมารวมกันน่ะเราจะแบ่งกันจั่งไหนนะคะก็คือแบบตกลงกันให้ได้แล้วก็เขียนสัญญานะคะร่างสัญญาขึ้นมาแล้วก็เอาไปดำเนินการนะคะตามข้อกฎหมายของเขาต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าเราอ่าตกลงกันบ่ได้นะคะอ่าก็คือจะต้องอ่าฝ่ายหนึ่งยอมฝ่ายหนึ่งบ่ยอมอิหยังคือแบบก็ต้องไปว่ากันที่ศาลอีกเทื่อหนึ่งนะคะแล้วก็ อ่าจะมีผลพิจารณาจั่งใดข้อได้ข้อเสียหรือเวลาต่างๆตามที่คล้ายๆที่กล่าวมาเบื้องต้นนะคะนั่นล่ะคือเราก็จะต้องแบบคิดพิจารณาให้ดีนะคะว่าคือค่าอยู่นี่ค่าใช้จ่ายทนายหรือหยังก็บ่แม่นถูกๆนะคะแพงมากบางเทื่อมันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราจะทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอ่าแต่ส่วนมากแม่จ๋าเห็นส่วนมากคนที่นี่ไม่ค่อยจะมีปัญหานะคะคือว่าเลิกกันก็คือเลิกแล้วก็จบกันด้วยดีแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็ไปว่าด้วยเรื่องกฎหมายนะคะประมาณนั้นนะเราก็จะบ่มีปัญหาใดๆล่ะต่างคนต่างคือแบบ จะเสียน้อยมากที่สุดนะคะในการอ่าค่าใช้จ่ายในการแบบหย่าหรือแบ่งสมบัติกันอหย่างประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะขอเสริมในกรณีที่อ่า จดทะเบียนสมรสกันนะคะ อ่าแม่จ๋าเคยได้ยินมาเยอะมากนะคะที่ อ่าเขาจะทำสัญญาก่อนจดทะเบียนสมรสกันนะคะคือฝ่ายชายจะให้ผู้หญิงนะคะเซ็นสัญญาก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสกันนะคะ เหตุผลนะคะก็คือตามที่แม่จ๋าบอกแหละอ่าผู้ชายต่างชาติอยู่นี่นะคะถ้าเกิดว่ามีเหตุเวลาเราแต่งงานจดทะเบียนแล้วมีเหตุที่แบบเลิกลากันไปหรืออิหยังต่างๆนานาน่ะคือข้อเสียส่วนมากมันจะตกอยู่ที่ผู้ชายนะคะซึ่งเพิ่นจะต้องเสียเงินเลี้ยงดูหรืออิหยังต่างๆจิปาถะคือเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นสมัยนี้นะคะผู้ชายบางคนนะคะก็จะแบบว่าให้ผู้หญิงนะคะเซ็นสัญญาก่อนเราก็ทำสัญญาร่างสัญญาขึ้นมาร่วมกันก่อนว่าในระหว่างที่เราจดทะเบียนแต่งงานกันแล้วอยู่ร่วมกินกันแล้วน่ะผู้หญิงจะมีสิทธิ์อะไรบ้างในสิ่งที่ อ่าอยู่ด้วยกันหามาด้วยกันนะคะบางคนก็จะมองว่าผู้ชายอ่าต่างชาติฉลาดนะคะ จริงๆแล้วอ่ามันก็น่าต้องเป็นจั่งซั้นแหละค่ะเพราะว่ากฎหมายนะคะส่วนมากมันก็จะบ่ค่อยเอื้อให้กับผู้ชายสักเท่าใดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็ต้องระแวดระวังตัวเองไว้นะคะเพราะว่าตัวอย่างมีเห็นมากนะคะในการที่แบบเลิกลากับเมียที่จดทะเบียนสมรสแล้วบางเทื่อถ้าเกิดว่าถ้าผู้ชายเป็นฝ่ายผิดเองน่ะ บางคนจะรวยขนาดไหนนะคะถูกเมียฟ้องร้องนะคะบางทีไม่เหลืออะไรเลยก็มีนะคะเคสแบบนี้แม่จ๋าเห็นเยอะมากนะคะ แต่ถ้าตัวเองไม่ผิดนะคะ ถ้าผู้ชายไม่ผิดน่ะมันก็ยังพออะไรกันได้อยู่นะคะก็บ่ถึงกับหมดเนื้อหมดโตอิหยังประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากขอเตือนนะคะเพราะว่าอ่าพี่เพิ่นอ่าที่ถามเข้ามาน่ะเพิ่นวงเล็บไว้ว่าเดี๋ยวเพิ่นถามข้อมูลก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสนะคะ อ่าอันนี้แม่จ๋าอยากบอกนะคะเวลาถ้าเกิดว่าผู้ชายมีสัญญาอะไรให้เซ็นนะคะก่อนที่เราจะจดทะเบียนนะคะแม่จ๋าอยากให้เบิ่งเอกสารดีๆนะคะแล้วทำข้อตกลงร่วมกันนะคะเราโอเคเขาโอเคนะคะ ทุกอย่างมันโอเคเราก็สามารถเซ็นได้นะคะการทำสัญญาก่อนแต่งงานมันก็บ่แม่นอิหยังที่น่ากลัวนะคะแต่ว่าขอให้เรารู้ว่าสิ่งที่เขาให้เซ็นนั้นมันคืออะไรนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะบ่แม่นว่าเขาให้เซ็นหยังก็เซ็นเซ็นไปนะคะพอมื้อนึงอ่าเกิดเลิกลากันไปนะคะเจ้าของบ่ได้หยังนะคะมาเรียกร้องอิหยังแบบคือมันก็เรียกร้องไม่ได้นะคะคือเอกสารบางทีคุณไม่รู้ว่าคุณเซ็นอะไรลงไปนะคะมันมีลายลักษณ์อักษรแล้วนะคะจะมาเรียกร้องอย่างทีหลังบ่ได้นะคะอันนี้ขอเตือนนะคะที่พี่ที่แบบว่ากำลังจะจดทะเบียนสมรสนะคะให้ดูเรื่องเอกสารสัญญาก่อนที่จะแต่งงานให้ดีๆก่อนที่จะเซ็นนะคะถ้าบ่มีก็จะมีล่ามมีหยังอยู่นะคะพี่ๆคนไทยนะคะอยู่นี่ต่างชาตินะคะเขาก็ซอยกันดีอยู่นะคะบ่ต้องย้านนะคะว่าเราจะบ่ฮู้ภาษาบ่ฮู้หยังนะคะอ่าล่ามพี่คนไทยนะคะเยอะมากก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะในกรณีที่เกิดต้องการความช่วยเหลือนะคะ แล้วอ่าคำถามข้อต่อมานะคะพี่เพิ่นถามเขามาว่าถ้าหากจดทะเบียนสมรสแล้วภายในกี่ปีเราจะได้บำนาญแล้วเราจะได้อย่างไรบ้างนะคะอันนี้คือคำถามข้อสุดท้ายที่พี่เพิ่นถามมานะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาตอบวางสินะคะ ในกรณีที่เฮาก็ยังอยู่นะคะใช้ชีวิตนำกันอยู่แล้วก็อ่ามีทะเบียนสมรสนำกันอยู่นะคะอ่าเงินเกษียณงานนะคะก็คือแบบว่าอ่าต้องขอบอกว่าเป็นเงินใครก็เงินใครนะคะเงินเกษียณของสามีสามีเลิกทำงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเงินเกษียณนะคะก็เป็นสิทธิ์เฉพาะของสามีนะคะคนอื่นนะคะจะไม่มีสิทธิ์ใดๆนะคะในเงินเกษียณตรงนั้นนะคะนอกจากว่าสามีจะแบ่งให้นะคะทีนี้มันก็เหมือนกับเรานะคะถ้าเกิดว่าเราทำงานนะคะมื้อนึงเฮาเกษียณนะคะเฮาก็จะได้รับเงินเกษียณนั้นคือกันนะคะซึ่งก็บ่มีใครสามารถที่จะมาขอหรืออ่ามาใช้สิทธิ์ทางกฎหมายหรืออิหยังคำว่าผัวเมียอิหยังเนี่ยมามาแบ่งเอาเงินเกษียณเฮาน่ะคือแบบเป็นไปไม่ได้นะคะอันนั้นคือมันไม่ใช่ต้องแยกออกนะคะว่าเงินใครก็เงินใครนะคะ นอกจากว่าในกรณีที่ว่าสามีนะคะไม่ได้ทำงานแล้วแล้วก็ได้รับเงินบำนาญเนาะได้เงินกินหลังเกษียณนะคะแล้วที่นี่อยู่ๆมื้อนึงนะคะสามีเสียชีวิตไปนะคะนั่นแหละเราถึงจะมีสิทธิ์นะคะในเงินเกษียณของสามีตรงนั้นนะคะซึ่งอ่าจะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของจำนวนเงินที่สามีได้รับนะคะ แต่เขาก็จะกำหนดว่าคุณต้องแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเป็นเวลาสี่ปีขึ้นไปนะคะคุณถึงจะได้เงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากสามีนะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้าคุณอยู่กินกันมาแต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่อยู่กินกันมาประมาณหนึ่งปีสองปีสามปีนะคะไม่เกินนี้คุณจะได้เงิน ประมาณ ประมาณเท่าใดนี่คืออ่าเฮาก็บอกบ่ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าอ่าสามีของคุณน่ะได้รับเงินเดือนเกษียณตอนนั้นน่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วคุณก็จะได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปนะคะ แต่ว่า อ่า ขั้นต่ำเลยเขากำหนดไว้นะคะ ที่อยู่ร่วมกินกันมาจดทะเบียนสมรสกันมาอยู่ด้วยกันมาน่ะอ่าเป็นเวลาสามปีเนาะไม่เกินนี้นะคะ เขาจะจ่ายให้คุณประมาณแปดร้อยยูโรต่อเดือนนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำเขากำหนดไว้แบบนี้นะคะ เขาจะไม่จ่ายให้คุณต่ำไปกว่านี้นะคะ แล้วเป็นหยังคือต้องแปดร้อยนะคะอ่าแปดร้อยยูโรต่อเดือนที่คุณจะได้รับเนี่ยคือแบบทางการเขาก็พิจารณามาดีแล้วนะคะ เขาก็แบบว่าอยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ของคุณน่ะ คือแบบอ่าช่วยเหลือคุณได้ในระดับหนึ่งนะคะ เงินจำนวนนี้เนาะนั่นแหละเขาก็เลยกำหนดที่แบบขั้นต่ำอยู่ที่แปดร้อยยูโรต่อเดือนนะคะ ถ้าคุณอยู่กินแต่งงานกับสามีไม่เกินสามปีนะคะ กับประมาณนี้นะคะสำหรับคำตอบที่แม่จ๋าตอบให้กับ พี เอฟ ซี คนหนึ่งที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเคลียร์คำถามคาใจของพี่เพิ่นได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถามว่าอ่าแม่จ๋าฮู้มาแต่ไสคือมาเว้าได้นะคะเว้าคร่าวๆได้เนาะ อ่าต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอ่าแม่จ๋าฮู้มาจากป๊าป๊านั่นแหละ ถามว่าป๊าป๊าคือฮู้นะคะ เรื่องกฎหมายเรื่องนู่นเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าจั่งซี้นะคะป๊าป๊านะคะทำงานเรื่องอ่าเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าภาษีนะคะสรรพากรหรืออะไรต่างๆนานาเนาะทั้งในประเทศและนอกประเทศออสเตรียนะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็ทำงานด้านนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นบอสนะคะประจำอ่าสองเมืองอยู่ณตอนนี้เนาะแต่ว่านั่นล่ะอ่าด้วยที่ว่ามีคนมากมายนะคะที่มาปรึกษาป๊าป๊านะคะในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวนะคะ การจดทะเบียนการหย่าสามีตายหรืออ่าการนำของเข้าเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆนานาคือแม่จ๋ากะ อ่า ได้ฟังจากคำบอกเล่าของป๊าป๊านั่นแหละนะคะ แล้วก็จำบ้างอะไรบ้างเนาะแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องฟังนะคะคร่าวๆได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบอกว่านะคะสิ่งต่างๆที่แม่จ๋าพูดไปในคลิปนี้นะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์นะคะ ตามเว็บอะไรต่างๆเนาะ สำหรับใครมีคำถามหรือมีหยังเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ถามกันมาได้คือเก่านะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่จ๋ารู้หรือมีอะไรที่พอแชร์พอแบ่งปันได้นะคะ แม่จ๋าก็จะนำมาแบ่งปันเล่าสู่ฟังเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขอลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ